กราบนมัสการพระคุณเจ้า กราบสวัสดีคณะกรรมการผู้ทรงเกียรติ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่มาฟังสรภัญญะในมื้อนี้ พวกดิฉันสรภัญญะบ้านโพนดวน ตำบลหินกอง อำเภอสุวรรณภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด จะมาขับร้องสรภัญญะด้วยกันสามกร กรที่หนึ่งคือก่อนบูชาพระรัตนตรัย กรที่สองคือก่อนนางลาวดี ก่อนที่สามก่อนกราบลาค่ะ ขอเชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
หลวง บัดนี้จะได้กล่าวเป็นเรื่องราวลาวดีเป็นเรื่องราวลาวดี
ตอนเป็นภิกษุณีตามหลวงพี่เลวัดไปตามหลวงพี่เลวัดไป
ตอนเป็น
จะย อนเอาตอนปลายตอนนั่งตายอยู่อารามตอนนั่งตายอยู่อาราม ตอนนั้นแม่ชมงามบวชที่ตามเลวัดไปบวชที่ตามเลวัดไป หลวงพี่บ่เห็นใจบ่ ยอมให้ได้พบตัวบ่ยอมให้ได้พบตัว ด้วยว่าพวงพายอมมอบลากให้แก่ชายเดียวมอบลากให้แก่ชายเดียว หลวงพี่บ่แลเลี้ยวนางเที่ยวหาเพื่ออ่อนวอนนางเที่ยวหา เพื่ออ่อนวอน จึงพบใส่สามอนอยู่ นครราชคฤห์อยู่ นครราชคฤห์ นางจึงขออ้อนวอนให้หลวงพี่มาแลดูให้หลวงพี่มาแลดู
หลวง พี่เออ โอ้ โอ้ ย ข้าวแต่กี้ หลวงพี่บอกว่าเออ สิบ่ห่างพานางนี้ สร้างมาป่า ให้ ลา เที่ยวหาจนลิดละ ขอ ให้มา ดู น้อง ลาวดีจากเขาแน่ พอ เป็นยาซอยแก้วว่าจำใครว่าคนตาย ขอ จับมือ พี่ เป็นครั้งสุดท้าย ก่อนเที่ยงอุ่นสิหมดลม ให้สมใจลี ลา ก่อนสิลา แฟน น้อง ลาวดีนี่บุญ น้อย บ่หวังคอยสิไป หวมเสียได้ หวง หากชาติหน้ามีจริงลาวดีปรารถนารักรวม หลวงพี่บ่เปลี่ยนแปลง สู่ วัฒนากุมมารนั่นละเป็นคนแจ้ง จดไม่ปลอมทรงหลวงพี่ ทรงหลวงพี่ ลาวดีก็ได้รับจังสัน คือเทวาดังกัน คัน จังสันให้พี่น้ำเขานี้ ไปบอกแม่ พระมารดา
เอาเอาผ้าบ่ เอาผ้าเช็ดน้ำตา
บอกว่าลีลา นา
มาหลายเด้อจ้ากองเชียร์กองเชียร์
บ่อยู่นวลเอา ได้ ลมหายใจครั้งสุดท้าย หายใจเอ้ย มันมาหอดแล้วพี่ เอ้ย จอดแล้วนอ บัดนี้ น้องลาแล้วหลวงพี่ เอ้ย หลวงพี่ เอ้ย โอ้ ย น้องลา แล้ว
เมื่อนั้น ลาวาดีสินชีวี ลงทันใดสินชีวีลงทันใด
เล
เล
วั
วัด
ดแสนเสียใจคิดอะไร
แสน
ใจอาวรณ์คิดอะไร ใจ อาวรณ์ ขอจบ บทสุนทรพระ พันกรไว้เพียงนี้ปา พันกรไว้เพียงนี้
พวกดิฉันขอกราบลา ถึงเวลาสมควรแล้ว
ด้วย
ด้วยจิตอันเลื่อมใส ขอ ลาไปทางคนดวน ที่นี้เป็นสถานอันเบิกบานที่อะไรเลย พวกดิฉันทั้งหลายนี้ประนมมืออยู่สอนลอน สิบนิ้วก็นบมา ขอบูชา ดังเทียนทอง บูชา ดังใจปอง ทางทำนองที่กล่าวมา พวกดิฉันทั้งหลายนี ร้องไม่ดีขออภัย ให้พวกฉันทั้งหลายนี้จงเกิดมีแต่สุขเถิด
สวดสวด